I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเทียก็จะมาแต่งหน้าในลุคของ Pink Barbie นะคะแต่เป็นเวอร์ชั่นของ Drag นะก็จะเป็นลุคแบบนี้เลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เปิดเธอก่อนนะคะไม่งั้นเราจะแต่งหน้าไม่ทั่วถึงนะคะก็เปิดเม่งออกไปก่อนเลยค่ะคือที่จริงจะบอกว่าเทคนิคของการแต่งหน้าของคนเนี่ยมันมี step ที่ต่างกันซึ่ง step ของเทียก็จะเป็นการลบคิ้วก่อนนะคะเริ่มจากคิ้วก่อนทุกอย่างก่อนรองพื้นก่อนทุกอย่างเลยอันดับแรกเทียก็จะใช้กาวตัวนี้นะคะเป็นกาว stick ปกติเลยก็ปาดไปเลยค่ะ ปาดขึ้นไปข้างบนนะคะพยายามแบบ ปาดน้องให้ขึ้นไปสูงๆมันจะได้แบบเรียบที่สุดนะคะ พยายามอย่าให้คิ้วดีดไม่งั้นมันจะไม่เนียนนะคะเวลาลบลงไปแล้วก็สร้างคิ้วใหม่ เทียก็จะใช้ปลายพู่กันเนี่ย ดันน้องค่ะ ดันไปก่อนเนาะ ให้มันแบบแนบกับผิวที่สุดจะไม่โป๊กมากเท่าไหร่ พอมันเริ่มแห้งนะคะเราก็จะเซตแป้งไปเลยแล้วก็ลุคบาร์บี้วันนี้นะคะที่อยากมาแต่งเพราะว่า1คือบาร์บี้เป็นอะไรที่แบบกระเทยชอบมีความเป็นผู้หญิงแล้วนางก็น่ารักนะคะดูเป็นว่าผู้หญิงสวยอะไรอย่างนี้แล้ววันนี้เรามาทำปากมาด้วยเรารู้สึกว่าปากมันเข้ากับลุคนี้มากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องประเดิมด้วยลุคนี้เลยค่ะบาร์บี้ของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเทียก็จะใช้แบบฝุ่นนี่แหละในการเขียนคิ้วซึ่งตัวบาร์บี้นางแบบคิ้วไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใช้สีฝุ่นนะคะวาดทับไปเลยก็อันนี้มันเหมือนเราสร้างโครงคิ้วใหม่เพราะฉะนั้นเราวาดได้เต็มที่เลยนะ วาดไปได้เลยนะแม่ อันนี้คือเป็นการล่างก่อนล่างน้องไปก่อน แบบนี้อันนี้คือวาดแบบไม่ต้องกลัวเลอะเลยนะคะ เต็มที่คือทุกคนอาจจะคิดว่าบาร์บี้มันต้องแบบหวานสวยผิวแบบฟุ้งๆสีตาฟุ้งๆไม่ต้องมีการแบบคัดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าวันนี้เราก็จะแต่งให้มันดูเหมือนตุ๊กตาจริงๆนะคะเพราะมันจะมีการแบบคัดเบ้าตัดเส้นอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวก็รอดูเลยนะคะว่ามันต่างจากบาร์บี้ปกติยังไง ก็เทียก็จะตัดคิ้วไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้แป้งนะคะ blend ลงมาเลยเห็นไหมจากคิ้วเลอะๆเมื่อกี้นะคะก็เริ่มเป็นทรงแล้วแต่ว่าเหลือข้างบนนะคะเราก็จะตัดข้างบนด้วย เท่ากันไหมนะยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะถ้าคิ้วไม่เท่ากันนะคะถามว่าแก้ไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะลงรองพื้นนะคะเราก็เทียก็จะลงแบบหนาๆเพราะผิวหน้าเราไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะคะเราอยากได้สร้างผิวหน้าที่สวยแล้วก็โครงหน้าที่สวยนะคะเราก็จะลงไปโบกค่ะ ก็แต่งหน้าเดือนละ1กระปุกเลยนะคะ แต่งหน้าเดือนอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งก็1กระปุกเลยเพราะว่าลงรองพื้นเยอะมาก จริงๆวันนี้รองพื้นที่เลือกมาคือเบาบางทุกตัวนะคะ เพราะยังไงก็ไม่หนาไปกว่านี้แล้ว ตอนนี้เราก็ชุบแป้งทอดแล้วนะพร้อมทอดแล้วนะคะแป้งแบบว่าแน่นมากเลยตอนนี้ก็จะเข้าสู่การ contour เทียก็จะเลือกใช้แปรงที่ เป็นหัวแบบนี้นะคะเป็นหัวตัดนิดนึงบางคนเขาก็เลือกตัวนี้เป็นการลงรองพื้นหรือว่า contour แบบครีมก็ได้แต่ว่านี้เทียใช้แบบฝุ่นนะคะก็แป้งตัวนี้ถือว่า contour ได้ดีเขาบอกว่าการแต่งหน้านะคะถ้าไม่อยากให้มันเป็นป้านอยากให้แต่งแบบสะอาดสะอาดก็อย่างนี้ด้วยเคาะออกนิดนึงแต่ปกติไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะคะก็จะ ใส่ไปข้างล่างแก้มเลยนะคะ พยายาม blend ลงนะแล้วอันนี้เทียบ blend ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อให้หน้ามันดูแบบตอบดูมีโครงเป็นการสร้างโครงหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ทาแบบ ตัดกรามนิดนึงให้มันดูมีโครงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ contour ที่แบบแหกกฎนิดนึงนะคะแล้วก็จะสร้างตรงนี้ลงมาแคบๆเลยนะคะเพราะว่าเราอยากได้โครงหน้าให้ดูเป็นฝรั่งมากขึ้นเนาะ แล้วก็ อย่างนี้เลยลงมาอย่างนี้ก่อน เอาให้เต็มที่นะคะ แล้วก็จะทาตรงนี้นิดนึงนะคะ เทียเชื่อว่าลุคนี้นะคะเราสามารถแต่งไปกินข้าวที่ห้างได้ โดยไม่เป็นจุดสนใจ จะไม่มีใครมองเรา เพราะว่าเขากลัว ทุกคนคะตอนนี้คือทีมงานขำไปแล้วนะคะเขาบอกว่า ถ้าลุคนี้จะไปกินข้าวเขาหัวเราะเลยอะงงไม่ได้ตรงไหนอะ ไม่ได้หรอจริงๆหนูว่าจมูกแบบนี้มันก็ไม่แปลกปะ ฟีลแบบว่าจมูกทะลุอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เรา contour เครอะขนาดนี้แล้วเราก็จะพร้อมลงทอดแล้วนะคะเพราะว่าเราชุบแป้งสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปขั้นตอนการแต่งตาอันนี้จะค่อนข้างเป็นเทคนิคของแต่ละคนทรงการแต่งตาเนี่ยก็จะมีแบบของตัวเองไปอีกลุคของเราจะเป็นโทนบาร์บี้เทียจึงเลือกสีชมพูเพราะอะไรสีชมพูสีอะไรสีบาร์บี้อันนี้ก็จะ blend ไปก่อนเพิ่มความว่าเราจะได้ไม่ต้องทำมันเลอะเยอะนะคะ ใช้สีอ่อนๆ blend ไปเยอะๆก่อนสีเข้มๆค่อยตามมาจะไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่ ซึ่งแบบถ้าเป็นบาร์บี้คนปกติแค่นี้ก็คือบาร์บี้แล้วปะชมพูแววขนาดนี้ บาร์บี้ยัง แต่ว่าวันนี้เราเขามาแต่งแบบเวอร์ชัน drag นะคะก็จะมีความแบบชัด ที่จริงมันสนุกนะในการแต่งหน้าทุกคนถ้าเราแต่งหน้าปกติอะมันก็แค่แบบทาสีตา แบบว่าต้องทำให้ดูเป็นธรรมชาติดูสวยอย่างงี้ปะแต่นี่คือแบบอยากใส่อะไรใส่อยากได้ตาแบบไหนทำแค่นั้นเองไม่ผิดแล้วก็เทก็จะใช้สีชมพูที่เป็นสีชมพูที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
สั่งนะคะป้ายลงไปเลยค่ะธรรมชาติไหมเป็นแบบชมพูละเลื่อเลื่อนะคะ
แล้วก็ค่อยๆ blend นะคะตอนนี้กลัวมากว่ามันจะเป็นงิ้วก่อนที่จะเป็นบาร์บี้นะคะ
เพราะว่าค่อนข้างจะแดงแกรด
แบบนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้เราก็ blend เข้ามาตรงจมูกของเราเลย นึกว่าเป็นงิ้วแล้วแหละ อันนี้ยังแดงไม่พออีกนะจิ้มไปอีก ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนกลับมาที่บาร์บี้นะคะบาร์บี้หรือเปล่านะแต่ว่าเราก็จะมาคัดตรงนี้นะคะด้วยการใช้รองพื้นแต่ว่ารองพื้นนี้จะเป็นรองพื้นแบบว่าเนื้อครีมจะหนากว่าไอเนื้อตรงที่เราใช้ในการลงตรงหน้าของเรานะคะ เทียก็จะตัด ใครที่ ชอบเขียนอายไลเนอร์ใหญ่ๆเลอะๆนะคะเต็มที่ได้เลยค่ะแต่ว่าดูทรงให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะเทียก็จะวิ่งตรงหางไปก่อนเลย ยังไงอันนี้คือนึกว่ากรีดอะไรเรื่องหนึ่งคะตาหนึ่งชั้นนะ แต่ว่าเรากรีดเยอะกว่านี้นะคะ กรีดแบบว่า ให้รู้ว่ากรีด ให้เห็นดูเลยว่ากรีดอายไลเนอร์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ถึงขั้นตอนตัวบุ้งของเราแล้วนะคะก็ติดลงไปเลยค่ะ นึกว่าตัวบุ้งมาเกาะตาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะขั้นตอนนี้ก็คือการทาปากนั่นเองนะจะบอกเลยว่าปากของเทียวันนี้มั่นใจมากๆเลยเพราะว่าเมื่อก่อนอะปากเทียไม่ใช่เป็นแบบนี้นะปากของเทียมันจะมีปัญหาค่อนข้างจะปากบนค่อนข้างหนานะคะแล้วก็ไม่เป็นทรงแต่เทียเนี่ยได้มาปรึกษาที่ Beproud Clinic แล้วก็ได้ทำปากกระจับตอนนี้นะคะก็เป็นทรงที่มีทรงมากขึ้นและไม่หนาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะซึ่งวันนี้เทียก็เลือกเป็น3ตัวนี้ แต่ว่าจะเลือกสีที่ค่อนข้างสว่าง ไว้ตรงขอบปากนะคะ จริงๆอ่ะควรจะมีแปรงนะ ซึ่งเราก็ใช้แปรงที่เราแต่งตาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าเราควรจะมีแปรงที่เยอะๆนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้แค่1 เดือนเองนะที่ไปทำปากมาจะบอกว่ามันเริ่มเข้าที่แล้วแล้วก็สวยมากๆเลยทุกคนชอบไหมคะเจชอบมากเลยนะคะ เสร็จแล้วไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะใช้สีอ่อนนะคะในการทา ตรงข้างในหมดเลย แล้วเราก็จะเติมความแบบว่า glossy นะคะเพราะว่าพี่ค่อนข้างจะแบบว่าปากเป็นแบบ gloss นิดนึงเป็นชนีลิปกลอสแล้วก็จะ ใช้ gloss สีนี้นะคะในการทาทับไปเลย โอ้ยดูสิสวยมากแม่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปใส่วิกกัน เดี๋ยวไปดู finish look กันเลยค่ะ
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.